สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่าน Hello my friend ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแอด Sribal หนึ่งเก้าสามค่ะ วันนี้มื้อนี้พี่ศรีจะพาพี่ๆเพื่อนๆมาทำน้ำพริกปลาทูค่ะ โอ้โห มืดมาก วันนี้นะคะมาทำน้ำพริกปลาทูกับพี่ศรีนะคะ มืดมากมืดมาก ท่านเกษตรสวัสดีค่ะ ท่านเกษตร คุณปฐมพร วันนี้ Sribal จะทำน้ำพริกนะคะ คุณปฐมพร นี่พริก คั่วเรียบร้อย ใช้พริกสองสีใช้กระเทียม นี่คั่วแบบนี้เลย เพิ่งคั่วใหม่ๆ คั่วใหม่ๆก็จะได้ประมาณนี้ยังร้อนๆอยู่เลย นี่ค่ะ น้ำพริกปลาทูก็จะมีพริกคั่ว นี่ค่ะหอมคั่วกระเทียมคั่วอยู่อยู่ในนี้หมดเลยคั่วไฟอ่อนๆไม่ต้องให้เปลือกไหม้ คุณผัดไทยจ๋า มาทำน้ำพริกปลาทูกับ Sribal จ้าคุณผัดไทยจ๋า วันนี้เราจะทำน้ำพริกด้วยกันนี่ คั่วเสร็จเรียบร้อยใหม่ๆใหม่ๆยังร้อนอยู่เลย ในนี้ก็มีหอมมีกระเทียมมีพริกสองอย่างนะคะพริกเขียวพริกจินดาเขียวกับพริกจินดาแดงค่ะ นี่ คุณพรพรคุณพรพรมาค่ะสวัสดีค่ะมามาเราจะมาทำน้ำพริกกัน แล้วก็ มีปลาทูนะคะปลาทูไม่เยอะนะคะปลาทูสองตัวเพราะอยู่ไกลทะเล อยู่ไกลทะเลมีปลาทูแค่สองตัว มีปลาทู แล้วก็มีผงชูรส น้ำปลาร้าวันนี้ใช้น้ำปลาร้ายี่ห้อไม้นะคะ ก็มีน้ำปลา นี่ ก็วันนี้น้ำพริกปลาทูของเราจะกินกับไข่ต้มค่ะพี่ๆเพื่อนๆกินกับไข่ต้ม แล้วก็ กินกับผักนานาชนิดที่มีอยู่ในบ้านของเราพี่ศรีก็จะเก็บนี่กระเจี๊ยบเขียวนะคะนี่กระเจี๊ยบเขียวอันนี้ตูนมะเขือมะเขือพวงนะคะเก็บเอาในบ้าน แล้วก็มีผักนะคะ นี่ ดูผักกระถินยอดสวยๆ ผักกระถินแล้วก็มียอดบวบขี้นกนะคะมะละขี้นกไม่ใช่บวบ มียอดมะละขี้นกด้วยวันนี้เราจะกินกับ น้ำพริกปลาทูพี่ๆเพื่อนๆ ใครที่ไม่มีกับข้าวเตรียมพร้อมกันหรือยังเตรียมพร้อมกันหรือยังมาบ้านพี่ศรีแล้วก็จะได้กินน้ำพริกปลาทู ไม่มีอะไรมากนะคะเราคั่วพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วปลาทูพี่ศรีก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ ปลาทูไม่ต้องเยอะนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำปลาทูก่อน พริกเราคั่วเสร็จเรียบร้อยคั่วแบบนี้เลย คั่วแบบแบบนี้ก็วางข้างล่างก่อน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะปลาทูนะคะพี่ๆเพื่อนๆเรายังจะไม่ตำนะคะเราต้องแกะก่อนก่อนจะตำต้องแกะปลาทูก่อน นี่แกะปลาทู น้องกาจ๋า คุณเอเคพรสายน้ำสวัสดีค่ะวันนี้มาทำน้ำพริกปลาทูเราจะแกะปลาทูกันก่อน นี่ปลาทูมีน้อยนะคะเพราะว่าบ้านพี่ศรีไกลทะเล ทอดปลาทูเรียบร้อยแล้วมาแกะปลาทูแกะปลาทูก็ไม่ได้ยาก นี่ค่ะข้างนอกเหมือนมีฟ้าร้องนะคะเพื่อนๆได้ยินเสียงฟ้าร้องไหม โหปลาทูสองตัวพี่ศรีทำไมไม่แกะไว้เมื่อกี้คั่วพริกอยู่นะคะ คั่วพริกอยู่ตอนนี้แกะปลาทูก่อน วันนี้วันหยุดนะคะใครที่คุณยายจ๋าคุณยายเมื่อกี้เข้าไปพร้อมกันก็ คั่วพริกไว้นะคะ นี่ตอนนี้เราก็จะมาแกะปลาทู ปลาทูก็แกะแบบง่ายๆ นี่ ใช้มือนี่แหละค่ะพี่ๆเพื่อนๆล้างมือให้สะอาดแล้วก็มาแกะปลาทูแบบนี้ นี่ เราเตรียมวัตถุดิบนะคะเตรียมวัตถุดิบเตรียมน้ำพริกจะตำน้ำพริกปลาทู ก็ต้องมีปลาทูเป็นวัตถุดิบหลัก น้องกาน้องกาท่านเกษตรพี่ไก่จ๋าสวัสดีค่ะ Sribal จะทำน้ำพริกปลาทูกินมื้อนี้นะคะไม่ได้กินมื้อหน้านะคะมื้อนี้แน่นอนค่ะแล้วทำไมพี่ศรียังไม่แกะปลาทูเอาก็จะโชว์ให้เพื่อนๆรู้ว่าแกะปลาทูไม่ได้ยากนี่ นี่แกะแบบนี้ นี่ พริกเราคั่วเสร็จแล้วปลาทูพี่ศรีก็ทอดอยู่ในครัวตั้งนานแล้วค่ะ รอความพร้อมนะคะพอเราพร้อมเราก็มาขึ้น นี่ เตรียมวัตถุดิบของเราเตรียมปลาทูทอดปลาทู เตรียมน้ำปลาร้าปลาทูแกะไม่ได้ยากนะคะบางคนบอกโอ้ยกว่าจะแกะปลาทูได้ ฉันน่ะนอนไป สามชั่วโมงกว่าจะแกะปลาทูได้ทำไมพี่สีแกะปลาทูอย่างไวเอาให้เรารู้ว่าปลาทูที่เราแกะก้างมันจะอยู่ตรงไหนนี่ก้างมันจะอยู่แค่ตรงครีบ แค่เราแกะมาแล้วก็นี่ จะ ก้างปลาทูจะอยู่ตรงนี้ค่ะพี่เพื่อนๆนี่แกะแค่นี้พอแล้วนี่ นี่อันนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วไม่มีก้างแล้ว นี่ค่ะ เราพร้อมที่จะตำนะคะ นี่ทุกอย่างพร้อมแล้วพี่ๆเพื่อนๆ ครกมาครกมาพูนนะ น้ำพริกปลาทูมีอะไรมั่งวัตถุดิบหนึ่งปลาทูทอดที่แกะแล้ว สอง พริกกระเทียม พริกกระเทียมหอมแดงคั่วให้สุกแบบนี้ไม่ต้องเอาไหม้นะคะพ่อบ้านมาตำน้ำพริกปลาทูนี่ สามมีเครื่องปรุงอะไรมั่ง มีผงชูรส มีน้ำปลาร้า แล้วก็ มีน้ำปลา แล้วก็มีน้ำเปล่าแค่นี้เองน้ำพริกปลาทูของเราไม่ได้ยาก เครื่องเคียงของเรามีที่เราจะกินด้วยมีไข่ต้มค่ะไข่ต้มไข่ต้ม แล้วก็ นี่ผักนานาชนิด ผักนานาชนิดในสวนของเรามีตูนมีมะเขือ มีมะเขือพวง มีผัก เอ่อเขาเรียกผักไทรหรือว่า ยอดมะระขี้นกแล้วก็นี่ มี กระถินด้วยนี่ผักแก้มของเราดูตูนของพี่สีดูตูนก่อนดูตูนก่อนนี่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  มีแค่นี้เองนะคะใครที่จะตำน้ำพริกปลาทูมีอะไรมั่งพี่สีก็แนะนำไปแล้วนะคะจะทำน้ำพริกปลาทูนะคะพี่สีแนะนำไปแล้วไม่ยากนะคะมาดูไลฟ์สดบ้านพี่สีแล้วทุกคนจะตำน้ำพริกปลาทูได้ ระหว่างที่เราเตรียมวัตถุดิบแล้วเดี๋ยวเราจะไปตำกันใครที่เตรียมวัตถุดิบไม่เป็นมาชมบ้านพี่สีได้นะคะมาชมบ้านพี่สีมาชมไฮไลท์แล้วก็อย่าลืมไลฟ์สดมาดูไลฟ์สดจะได้ความรู้เต็มๆจะได้ทานอาหารอร่อยด้วยค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ไปเราไปตำกันเลย นี่ มาตำกันเลยมาตำกันเลย อุ้ยความอวบของพี่ศรีห้ามใครวิจารณ์นะคะห้ามใครวิจารณ์ความอวบของพี่ศรีให้ดูน้ำพริกนี่ให้ดูน้ำพริกให้ดูน้ำพริก <laughs> อุ้ย Sribal อวบระยะสุดท้ายจริงๆเธอ นี่ น้องทีเมื่อวานไปไหน ได้ยินไหม ได้ยินไหม ได้ยินแล้วได้ยินแล้วชัดมากแล้วไม่ต้องตะโกนนะคะน้องทีได้ยินไหม ได้ยินไหม โอ้พี่ศรีบอกว่าได้ยินชัดแล้วได้ยินชัดแล้วน้องทีได้ยินชัดแล้วพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องทีตะโกนเสียงดังมากพอบ้านบอกน้องทีรีบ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 พูนนะโคตรพี่ไก่จ๋าไปไปเอามาตำนี่ ประการแรกไม่ต้องแยกเลยนะ เอาโขลกลงไปเลยนี่ นี่ทั้งพริก ทั้งพริกทั้ง เอ่อหอมกระเทียม ที่เราคั่วหนึ่งกำมือทั้งหมดโขลกไปเลย นี่ดังป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ แล้วพริกพี่สีคั่วนะจะให้ดูชัดๆนี่จะไม่มีไหม้นะคะข้างในก็จะมีอวบอวบบุมบุมแบบนี้โขลกไปได้ยินไหม ได้ยินไหม น้องทีพี่ได้ยินแล้วพี่ได้ยินแล้วพูนนะ ตำน้ำพริกนะคะพี่พี่เพื่อนๆตำน้ำพริกนะคะไม่ไม่เกี่ยวกับน้องทีเลยนะคะน้องทีคุณปฐมพรมามาเสียเสียเสียใช่ใช่ใช่กลับบ้านกลับบ้านเขาเขาไม่อะไรอ่ะไม่ทักได้ยังไงเสียมาเสียมาตำน้ำพริก เสียขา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 ตื่นตื่นตื่นอุ้ยอุ้ยวันหยุดมีไหนอะไรกระเด็น มามามาตำน้ำพริกกับพี่ศรี ตอนนี้มืดฟ้ามัวดินมานะคะฝนทำท่าจะตกเราก็ต้องรีบตำนะคะ นี่ใครอยากกินน้ำพริก มาบ้านพี่ศรีนะคะครกเริ่มเสียงดังอีกแล้วพี่พี่เพื่อนๆโขลกพริกโขลกกระเทียมโขลกหอมคั่วก่อนนะคะใครที่คั่วหอมคั่ว กระเทียมไม่เป็นพี่ศรีเคยคั่วให้ดูแล้วณขณะนี้ฝนตกมาแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆ เราจะทำกับข้าวแข่งกับฝนนะคะ นี่ได้ยินไหมได้ยินไหมเสียงฝนมาแล้วนะคะเสียมาน้องกามามามานายพรานมามา โอ้โห นี่นี่นี่ ยกครกมาใกล้ๆไก่เข้ามาอีกนิดเชลว่าชิดๆเข้ามาอีกหน่อยแข่งเสียงฝนเลยนะคะ ฝนตกไม่เป็นไรไฟฟ้าอย่าดับไม่อ่านบล็อกผ่านพูนนะอย่าทำกันเลยออปโปออปป้าออปโปออปโป เอ หนึ่งห้า สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านเอส Sribal หนึ่งเก้าสาม ตอนนี้เรามาทำน้ำพริกปลาทูกันนะคะ ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยน้ำพริกปลาทูตำบ่อยๆรสชาติแซ่บดีบูนะ มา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  พอเราตำโขลกพริกโขลกกระเทียมเสร็จใส่ปลาทูลงไปโขลกด้วยพี่ๆเพื่อนๆโอ้นี่ดูปลาทูปลาทูพี่สี โขลกให้ละเอียดนะคะ ตอนนี้สายฝนกำลังเทลงมาเราก็ทำกับข้าวในครัวนะคะพูนนะพี่ๆเพื่อนๆ อุ้ยอะไรเนี่ยเอ้าพ่อเสียงฝนให้จังหวะ น้องทีบอกพี่สีเป็นอะไร นายพานเรื่องเมื่อคืนพูนนะ น้องทีในกลุ่มนี้น้องทีอย่าขาดนะพี่สีขอบอกนะเมื่อคืนเขาแกงกันอย่างอร่อยอร่อย พี่สีไม่มีส่วนร่วมอะไรทั้งสิ้นพี่สีหัวเราะอย่างเดียว นี่ค่ะพี่พี่เพื่อนๆโอ้ยน้ำพริกปลาทูของเราจะเสร็จทีหลังฝนหรือว่าจะเสร็จก่อนฝน โอ้โห นี่ โอ้โหฝนเสียงฝนตกนะคะ นายพานนายพานนายพานมามาน้องทีน้องทีคุณพรมามา โอ้เสียงฝนเสียงฝน อืม นี่ค่ะระหว่างที่ฝนตกไปเราก็ใส่น้ำปลาร้าไปนะคะ ใส่น้ำปลาร้าไป หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนครึ่งพอ หนึ่งช้อนครึ่ง ใส่น้ำปลาไปนิดหน่อย นี่พอ ใส่ชูรสไปนิดนึง โอ้โหวันนี้ นี่ค่ะใส่ชูรสไปนิดนึง เราทำงานท่ามกลางสายฝนนะคะแล้วก็โขลกไว้แบบนี้ นี่โอ้โหข้างนอกฝนตกนะคะมากับสายฝนนะคะน้ำพริกปลาทูเราวันนี้มากับสายฝนนะคะ พี่สีขอเติมน้ำไปด้วยนะคะเพื่อนๆน้ำร้อย ไม่ถึงร้อยห้าสิบนะคะไม่ถึงร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เติมน้ำลงไป น้ำพริกปลาทูวันนี้เราจะมีน้ำด้วยนะคะคลุกคลิกคลุกคลิก นี่ น้ำพริกปลาทูทางเหนือเขาจะไม่ใส่มะนาวนะคะพี่เพื่อนๆจะไม่ใส่มะนาว ขอบคุณทุกท่านที่ยังอยู่ท่ามกลางสายฝนกับพี่ศรีนะคะ นี่ค่ะเราจะคนเราจะคน เราจะรีบมารีบไปนะคะเพราะว่าฝนตก โอ้โห พี่ศรีขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย อืม ใส่น้ำปลาร้าไปสองช้อน ใส่น้ำปลาไปครึ่งช้อน ใส่ผงชูรสไปครึ่งช้อนชา แล้วก็เติมน้ำลงไปหนึ่งร้อยมิลลิลิตร แค่นี้น้ำพริกปลาทูของเรา โอ้โหพี่พี่เพื่อนเพื่อน นี่ใส่พริกขั่วไปพริกขั่วหอมกระเทียมคั่วให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเอามาโขลก ใส่หอมใส่กระเทียมใส่พริกสองสีนะคะใส่พริกจินดาเขียวพริกจินดาแดง โอ้โห ตอนนี้นะคะ เราทำงานแข่งกับสายฝนนะคะ นี่แล้วก็หัวปลาทูพี่ศรีจะไม่เอาทิ้งนะคะนี่น้ำพริกปลาทู เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ศรีหา นี่น่าจะมีอะไรแต่งแต่งสักหน่อย นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆน้ำพริกปลาทูเจ้าเก่าเจ้าเดิมในตำรับตำราบ้านพี่ศรีนะคะ ใครที่อยากตำน้ำพริกปลาทูมาดูบ้านพี่ศรีจะทำแบบไหนทำยังไง นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆน้ำพริกปลาทูแสนอร่อยมาบ้านพี่ศรีเราจะได้กินน้ำพริกปลาทูแสนอร่อยแบบนี้นะคะ น้ำพริกปลาทูหนึ่งถ้วยใหญ่ๆมีไข่ต้มด้วย แล้วมีตูนด้วยนะคะพี่เพื่อนๆมีตูน มีทุกอย่างผักเครื่องเคียงแบบนี้วันนี้ทานผักสดนะคะทุกท่าน ใครที่ทำน้ำพริกปลาทูไม่เป็นผักเครื่องเคียงไม่พร้อมมาดูบ้านพี่ศรีนะคะ แบบนี้เลย นี่ มาดูบ้านพี่ศรีแบบนี้เลยนะคะแล้วจะได้กินน้ำพริกปลาทู แสนอร่อยจุใจแบบนี้นะคะอู้นี่หน้าคนเหรอใช่แล้วค่ะวันหยุดไม่รู้จะเอาเมนูอะไรนะคะมาทำน้ำพริกปลาทูกับพี่ศรีแบบนี้ใครที่ทำน้ำพริกปลาทูไม่เป็นนะคะมาดูบ้านพี่ศรีแล้วก็จะตำน้ำพริกปลาทูเป็นดูไฮไลท์แล้วไม่เข้าใจแล้วมาดูไลฟ์สดบ้านพี่ศรีนะคะมีกับข้าวมากมายหลายอย่างให้ทุกท่านได้ทำตามใครอยากหิวอะไรใครอยากกินเมนูอะไรเข้ามาชมบ้านพี่ศรีได้นะคะสำหรับเมนูวันนี้มีน้ำพริกปลาทูแสนอร่อยนะคะ นี่ค่ะ แล้วได้เวลาที่เราจะคุยกับเพื่อนๆแล้ว ความอวบของพี่ศรีใครไม่ต้องดูนะคะ นี่ค่ะความอวบของพี่ศรีใครไม่ต้องดูนี่เลยคนทำใช่แล้วค่ะโอ้โหถาดอยู่ถึงหน้าอกเลย นี่ค่ะขอบคุณน้องกาซ่าอุ้ยอุ้ยแอบมองแอบมอง อ่าน้องทีน้องทีน้ำพริกอร่อยกว่าปลาดุกย่าง อู้น่ะใช่ไหม ใช่แล้วสิ น้องนิวน้องนิวยาน้องคูณขอบคุณทุกท่านขอบคุณพ่อบ้านเปิดใช่ไหมได้ได้ได้เปิดอะไรอะเปิดอะไร อ่าขอบคุณโอ้ตอนนี้ฝนหายแล้วพี่เพื่อนเพื่อนดูฝนจังหวัดลำปางสิทำไมต้องเป็นอย่างนี้ กินข้าวกับน้ำพริกสิจ้าถึงได้สละได้สวยบ้านน้องใช่ร่ำใช่รวย มีแต่กุ้งกับหอยอุ้ยหอยนี่หอยเหรอหอยต้องแบบนี้สิอันนี้กุ้ง นี่หอยแหมแล้วทำทำทำหอยแบบทำกุ้งแบบนี้ไม่ใช่กุ้ง หอย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจ เอาใครเปิดก่อนใครเปิดเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง ได้ยินไหม รักไม่มีเปลี่ยนแปลงขึ้นต้นว่ายังไงนะ ขึ้นต้นว่ายังไงนะเพลงเนี้ยพี่ศรีไม่รู้สู้ของเพลงพี่ศรีก็ไม่ได้สู้ค่ะ สู้ค่ะสู้สู้สู้ค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะสู้สู้เพลงของพี่ศรีเพลงคลื่นนะคะแล้วก็อีกเพลงหนึ่งที่บ้านที่ของน้องทีนะคะพี่เพื่อนรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ใช้ลูกคอ <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมเย็นนี้ไม่รู้น้องกาจะขึ้นไหมน้องกาจะขึ้นไหมอ่ะพี่ศรีร้องเพลงน้องทีให้หน่อย อืม เพลงเพลงรักไม่มีเปลี่ยนแปลงเนี่ยเขาบอกว่าได้ยินไหม ได้ยินไหมตะโกนดังมากพี่ศรีก็ไม่รู้จะตอบยังไงได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินชัดมาก ส่วนพ่อบ้านก็จะบอกว่า โอเย โอเย พ่อบ้าน พ่อบ้านให้ท้ายพี่ศรีต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วเจอเพลงเพราะๆใครอยากฟังเพลงอะไร บ้านน้องกาซ่าตอนเย็นนะคะ เพลงตามคำขอเพลงนายพราน อ่าเพลงนายพรานลืมไปแล้วอะนางฟ้าชัดๆอะนางฟ้าชัดๆแต่ไม่ใช่ชื่อเพลงนะใครอย่าไปขอเพลงนางฟ้าชัดๆเขายังไม่ได้แต่งแต่ขณะนี้นางฟ้าอยู่ตรงนี้แล้วค่ะพี่เพื่อนๆบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ กินน้ำพริกปลาทูให้อร่อยกันนะคะยกถาดไปยกถาดไปบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าจุ๊บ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  ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกคนค่ะ I love you บ๊ายบายท่านเกษตรท่านเกษตร